เทศบาลอุโมงค์หนึ่งแห่งนี้ สามัคคีรวมใจพัฒนา สร้างสรรค์โรงเรียนให้ดูสดใสมาใส่ใจรักโลกของเรา Zero Waste School We love Zero Waste School. Zero Waste School We love Zero Waste School.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเทศบาลอุโมงค์1วันนี้หนูจะได้นำทุกท่าน
คุณธรรมสิ่งดีใจในธรรมะ
มาดูกิจกรรมโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กเชิงระบบ
จิตอาสาช่วยเหลือคนอื่น
เชิญทุกท่านตามหนูมาได้เลยค่ะ
แบ่งปันส่วนรวมรับผิดชอบหน้าที่เราเด็กดีมุ่งอย่างพอเพียง
หนูจะพาทุกท่านมาพบกับคุณครูที่รับผิดชอบ โครงการค่ะ
Zero Waste School We love Zero Waste School.
ครูคะโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะโรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลอุโมงค์มีนักเรียนจำนวน 220 คนนะคะซึ่งเด็กนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ตำบลอุโมงค์แล้วก็ตำบลใกล้เคียงนะคะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นลูกข่ายโรงเรียนจากคำคณาธรนะคะได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมจากนั้นได้นำมาเสนอให้ท่านผอ.แล้วก็คณะครูได้รับทราบร่วมกัน ร่วมออกแบบกิจกรรมร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหานะคะและเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาครูพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะพัฒนานักเรียนนะคะโครงการนี้เนี่ยทำให้เด็กๆกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนมากค่ะ ดังนั้นโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ
เราลองมาถามเพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง
คุณครูได้มาพูดรายละเอียดโครงการให้พวกเราฟังครับ จากนั้นคุณครูได้สำรวจความสนใจของพวกเราว่าในชุมชนของพวกเรามีอะไรที่ขึ้นชื่อในตำบลอุโมงค์บ้าง พวกเราเลยไปหาข้อมูลและตกลงว่า กันว่าเราจะ ไปดูการจัดการขยะชุมชนบ้านไร่ ซึ่งได้รางวัลชุมชนปลอดขยะระดับประเทศ ไปดูการแกะลำไยเพื่อแปรรูปเป็นลำไยอบแห้ง ซึ่งลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากในพื้นที่จังหวัดลำพูน คุณครูให้พวกเราไปจดคำศัพท์ต่างๆ แล้วพวกผมได้นำมารวบรวมจดในกระดาษบู๊บ จากนั้นก็นำมารวบรวมจัดข้อมูลจัดหมวดหมู่ จากนั้นก็ช่วยเลือกคำศัพท์ของแต่ละหมวดหมู่ มา เรียงร้อยกันให้เป็นชื่อของนวัตกรรม ซึ่งพวกผมได้มา ทั้งหมด 3 นวัตกรรม เกี่ยวกับการแปรรูปลำไย 1 นวัตกรรมคือทองม้วนลำไย โรเลตลำไย ไวเฟอร์ เกี่ยวกับการจัดการขยะ 1 นวัตกรรมคือกระดาษรักโลก ลดโลกร้อน ช่วงที่เราไปดูเขาแกะลำไย ได้เห็นผึ้งจำนวนมาก เลยได้นวัตกรรมสืบสานภูมิปัญญาเลี้ยงผึ้งกูน อีกหนึ่งนวัตกรรม จากนั้นแต่ละกลุ่มได้นำเสนอผลงาน และนำมาเขียนเป็น Mind Mapping คุณครูและเพื่อนๆ ช่วยกันเติมเต็ม เพื่อให้ได้นวัตกรรมที่สมบูรณ์ครับ
พวกผมได้ช่วยกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง จากนั้นได้ค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ท่านก็มาสอนมาสาธิตให้พวกเราดู พวกเราไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามท่าน ค้นคว้าผ่านอินเทอร์เน็ตและห้องสมุดครับ
พวกเราได้ปฏิบัติด้วยตนเองการทำทองม้วนลำไยค่ะ พวกเราก็ช่วยกันคิดค้นสูตรมากมายและได้เจอกับปัญหามากมายเช่นเดียวกันค่ะ ต้องค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆ แรกๆ ต้องใช้เวลามาก ในการทาเนยที่แม่พิมพ์ เราก็ช่วยกันคิดว่าทำไมไม่เอาเนยผสมลงไปด้วยเลย ผลปรากฏว่าประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยค่ะ ลำไยที่เลือกใช้ในการทำทองม้วน แรกสุดพวกเราเอาลำไยสดหั่นเป็นชิ้นๆมาผสม ปรากฏว่าทองม้วนจะเป็นรูตรงลำไยสด เพราะลำไยสดเจอความร้อน มันก็จะคายน้ำและหดตัวทำให้ทองม้วนไม่กรอบและเป็นรู พวกเราก็เปลี่ยนเป็นลำไย อบแห้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แทนคิดว่าน่าจะกรอบอร่อย ปรากฏว่า ตรงที่เป็นลำไยอบแห้งจะไหม้และมีรสขม พวกเราเปลี่ยนใหม่ ลองเอาลำไยอบแห้งไปต้ม แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไป ปรากฏว่าเหมือนลำไยสด คือมันมีรู และไม่กรอบ พวกเราเลยช่วยกันคิดว่า ถ้าเอาลำไยอบแห้งไปต้ม แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด ใส่ลงไปปรากฏว่า ได้ทองม้วนที่กรอบอร่อยไม่มีรูไม่ไหม้จากนั้นเราได้ช่วยกันพัฒนาปรับปรุงทองม้วนลำไยสูตรต่างๆหลายสูตรมากทำไปแก้ไปแก้ปัญหาไปชิมชิมด้วยตนเองให้เพื่อนๆชิมให้คุณครูและนักเรียนทั้งโรงเรียนชิมช่วยกันลงคะแนนทองม้วนลำไยที่ตนเองชื่นชอบมากที่สุดพวกหนูได้นำผลผลิตนวัตกรรมการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงโกนผึ้ง นำน้ำผึ้งมาผสมเป็นส่วนผสมด้วยนำผลผลิต ที่ได้จากนวัตกรรมกระดาษรักโลกลดโลกร้อน นำมาออกแบบบรรจุ จนกลายเป็นโรสลองเกนวัฟเฟิลค่ะ
เพื่อนๆชื่นชอบอะไรจากการเข้าร่วมโครงการนี้บ้างคะ
ผมได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่และได้ เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนครับ
ผมได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งจะแตกต่างจากหลาย ๆ วิชาที่ได้เรียนรู้จากการเรียนหนังสืออย่างเดียวครับ
ผมชอบที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆครับ
ผมดีใจที่ผมได้สร้างสรรค์นวัตกรรม ผมมีความภาคภูมิใจมากครับ
หนูมีความสุขมากเลยค่ะที่ได้ทำกิจกรรมนี้กับเพื่อน เหมือนเรียนรู้หลายๆวิชาเลยค่ะ
ผมชอบกินลำไยเลยเอาลำไยไปทำเป็นทองม้วนครับ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุธสมอินสอนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลอุโมงค์1จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนวัตกรรมสู่ชุมชน ผลการพัฒนาโรงเรียนตามมาตรการ 5Q QGO นะครับคณะครูได้ประชุมร่วมมือเพื่อตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ร่วมกันคือการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่นวัตกรรมเพื่อชุมชน Q-Info สนับสนุนการใช้และพัฒนาระบบสารสนเทศส่งเสริมการเรียนรู้โดยให้เด็กๆศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ QPLC มีการสร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นการเรียนการสอน แต่ละกลุ่มสาระได้บูรณาการการเรียนรู้การทำงานร่วมกันนะครับ Q Network การสร้างเครือข่ายในการทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายร่วมกับโรงเรียนจากคำคณาธรชุมชนบ้านไร่ชุมชนบ้านอุโมงค์ตลอดจนถึงเทศบาลตำบลอุโมงค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ Q Code สนับสนุนเทคนิคทางวิชาการกระตุ้นการจัดกระบวนการ เรียนการสอนในระดับชั้นเรียนเปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจากการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ได้ต่อยอดองค์ความรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาเด็กโดยตรงนะครับ จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเด็กๆศึกษาดูงานชุมชนบ้านไร่ชุมชนปลอดขยะ โรงเรียนได้นำกระบวนการที่ได้เรียนรู้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนมาจัดการและเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องการจัดการขยะในโรงเรียน ส่งผลให้ปีนี้โรงเรียนผ่านการประเมินรอบแรกโครงการโรงเรียนปลอดขยะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมประกวดกว่า 1,600 โรงเรียน ต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าของโครงการทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางณภักดิ์ ทิติมนัสนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนครูแกนนำโรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูนนะคะ ในโครงการนี้นะคะ ทางแม่ข่ายเนี่ยได้ทำงานร่วมกับลูกข่ายนะคะก็คือโรงเรียนเทศบาลอุโมงค์นะแล้วก็เรามีครูแม่ข่ายอยู่ประมาณ อีก3ท่านนะคะก็รวมเป็น4ท่านนะคะที่ได้ดูแล โรงเรียนลูกข่ายโดยได้ติดตามการทำงานของโรงเรียนลูกข่ายอยู่เสมอนะคะในการจัดการเรียนการสอนนะคะนอกจากว่า โรงเรียนเทศบาลอุโมงค์จะใช้กระบวนการเรียนการสอนตามแนวทาง 6 ขั้นตอนของ OECD แล้วนะคะก็ยังพบว่าสิ่งที่เราค้นพบนะจากการทำงานนี้ก็คือการที่ คุณครูได้เจอกับปัญหาตลอดเวลาของการทำงานนะคะทั้งเป็นปัญหาจากการพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนนะคะเป็นปัญหาจากการพัฒนานวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์นะคะซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ทำงานนะคะคุณครูได้พยายามที่จะถอดบทเรียนของปัญหาแต่ละครั้งนะคะแล้วก็แก้ปัญหา แต่ละขั้นตอนนะคะรวมทั้งคุณครูก็ได้ถอดบทเรียนของการทำงานของตนเองนะคะของนักเรียนตลอดเวลานะคะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือทำให้คุณครูได้รู้จักนักเรียนนะคะเป็นรายบุคคลได้เพิ่มขึ้นแล้วก็คุณครูสามารถที่จะหาแนวทางในการพัฒนานักเรียนแต่ละคนได้นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ของโรงเรียนเทศบาลอุโมงค์ในครั้งนี้นะคะก็คือเราจะทำทองม้วนนะคะทองม้วนลำไยอบแห้งนะคะซึ่ง ลำไยอบแห้งนะคะที่ได้มานะคะจะเป็นลำไยตกเกรดคำว่าลำไยตกเกรดนี่หมายความว่านะคะเป็นลำไยที่ไม่สามารถที่จะส่งออกต่างประเทศได้นะไม่ใช่ลำไยคุณภาพดีที่จะ ทำให้ได้ราคาสูงในการขายส่งออกต่างประเทศนะคะแต่จะเป็นลำไยที่ มี คุณภาพ ลดลงนิดหน่อยนะคะแต่คุณภาพที่ลดลงนั้นหมายถึงว่ายังสามารถ รับประทานได้และมีกลิ่นหอมนะคะแต่อาจจะ ลูกเล็กนิดนึงนะคะซึ่งเรียกว่าลำไยตกเกตนะคะเราเอาลำไยในส่วนนี้มานะคะแล้วก็เอามา ทำนวัตกรรมเอามาเพิ่มความหวานให้กับทองม้วนนะคะซึ่งปกตินี่ทองม้วนจะ มีน้ำตาลเยอะมากใช่ไหมคะแต่การใช้ลำไยอบแห้งซึ่งเป็นลำไยที่มีความหวานตามธรรมชาตินะคะ เอามาเป็นส่วนผสมในทองม้วนนะคะจะทำให้ เราสามารถลดการใช้น้ำตาลลงนะคะแล้วก็ลดความหวานลงนะคะซึ่ง นอกจากนั้นเรายังพบว่าในการหาวิธีการที่จะ นำ ความหวานจากลำไยนะคะในปริมาณเท่าใดนะคะเพื่อที่จะสร้างทองม้วนที่มีรสชาติที่ดีที่สุดนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องคอยที่จะ แก้ปัญหาแล้วก็หาวิธีการอยู่ตลอดเวลานะคะในการทำทองม้วนแต่ละขั้นตอนนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องการไม่เซ็ตตัวของแป้งนะคะการที่ใช้ลำไยมากไปน้อยไปการไหม้นะการเกิดการไหม้ของลำไยอบแห้งเป็นต้นนะคะซึ่ง แต่ละขั้นตอนเนี่ยเด็กๆก็จะรู้ว่ามันมีปัญหาที่เด็กๆจะต้องแก้ไขนะคะคุณครูกับเด็กก็ร่วมกันทำงานนะคะแล้วก็ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นก็ยังเป็นนวัตกรรมที่ง่ายๆที่เด็กสามารถทำได้จริงนะคะในระดับนี้นะคะก็ เมื่อ จบโครงการนะเมื่อเราได้นวัตกรรมแล้วเราก็พบว่าเด็กๆนะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ในชีวิตจริงว่า ในการทำงานอะไรใหม่ๆขึ้นมาหนึ่งอย่างเนี่ยเขาจะต้องใช้ความคิดในระดับไหนนะคะในการแก้ปัญหายังไงนะคะก็มันก็จะช่วยทำให้เด็กเนี่ยได้ฝึกความอดทนนะคะแล้วก็ มีความสามารถในการต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะจากการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะท้ายที่สุดดิฉันก็ขอขอบพระคุณนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ดิฉันมีความภาคภูมิใจนะคะในการทำงานของโรงเรียนเทศบาลอุโมงค์เป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ
โครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก
เชิงระบบด้วยโรงเรียนแม่ข่ายนวัตกรรมการ
เรียนรู้และบริหารจัดการ